สวัสดีครับผมสายัณห์ ทองสวัสดิ์ครับวันนี้เป็นวันที่ 26 กันยายน 2564 ครับ มื้อนี้เฮาสิพามา มุ้ยเวียครับเรียกผ้าตักกี้ศรีธัญญา ตักกี้ศรีธัญญา มาถ่ายมิวสิก วิดีโอครับพาเด็กหน่อยมาถ่ายครับนี่ครับเด็กน้อยเด็กๆของเรา เด็กๆของเรามาถึงตั้งแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งสุดท้ายครับวิดีโอทักทายกล้องหน่อยเร็ว วันนี้มากี่คน
7
7 คน โอ้ กี่ทายวิดีโอเพลงหยัง
เพลงไปนาค่ะ
ใครเป็นคนห้องผู้หญิง
หนูค่ะ
ผู้ชายใครล่ะ ซื้อหยังซื้อหยัง
ซื้อแก็บครับ
ซื้อแก๊บบ่ นี่ซื้อหมวกสมุนครับซื้อเอาซื้อหยังนี่ครับ
แก็บ
ซื้อแก้ม ซื้อหยังครับ
ซื้อแนท
ซื้อเน็ต โอ้ซื้อหยังนี่ครับ ซื้อเฟรม นี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เขา
ซื้อถาวฮะ
พิมพ์ค่ะ
ซื้อพิมพ์นี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ปลา
ซื้อปาล์มครับเด็กสมุนทุกคนทุกคนครับสิ เดี๋ยวเราเดินทางครับตอนนี้กำลังเบิ่งเนื้อหาสาระกัน อ้าวไป ขนกล้องขนเดินทางไปเฮา ไปขี่รถไถ
แตก
โอ้รถอีแตกกันเนาะฉากแรกเขาจะขี่อีแตกกันวะ
แมนค่ะ ไป เขายัง
ไอ้ตะกี้ไปขับรถอีแตกไป ฉากแรกเขาไป เส้นหน้าเฮียโทนนี่ไหนสิเป็นมีทางมันเป็นทางหน้าว่าไปนี่สุดบ้านนี่ ไปสุดบ้านนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้ แล้วจะขี่รถไป
ไปห้องให้หรอวะ
หมอลูกเขาเจ้าของเขาก็มา แล้วขับรถ คันโกบนำไป อ้าวเด็กๆกำลังรอรถไถ ไปยังรอรถไถยัง
เฮ้ยแตกแตก
รถแตก รถแตก มีน้ำมันบ่ ตะกี้เฮ็ดเป็นหมดแล้วตะกี้ นี่ครับตะกี้แสดงเป็นหยังตะกี้แสดงเป็นหยัง
รถขับรถอีแตกแตก
<laughs> ขับรถอีแตก
โทรไปบอกแป้ง
เด็กๆกินข้าวหรือยังนี่
ยัง
ยัง
เป็นผู้ชาย
นี่แม่มังไม่บอกแม่หมูให้ยังกินเต้ เดินไปบอกเลย
ไป
เดินไปบอกทุกคนก็ได้เดินบังอีแตก เอาคู่มีไฟ
รถเก่าละ
ที่เป็นหมดแล้วน้ำมันมีบ่เบิ่งมึง
เบอร์10 ถัง
อู้เหลือเฟือเลย นี่เจ้าของรถไถเขาคนนี้ครับต้องให้เฟียเป็นพระเอกเลยเนาะ มวยเฟียเป็นพระเอกว่าไรเลย มวยยีรถไถเลย โอ้มวยอีแตกเลย
คือ
โอ
จอดดู
้ โอ้ติดของคนอยู่เว้ยตัวนี้ โอ้ยครับจะเลย เฟมกินข้าวเฟม ทำมาจอดพี่ก่อน เอามาเต็มเลยมานี่
ไป มาแก้มึงนะ ไอ้เด็กอีแกบักแน่
เต้นรถเต้นรถ
นั่นแล้วเว็บ
เต้นเต้นเต้นเลย
เอื้อยเอื้อย แม่ไปใส่ เพิ่นไปหน้าไปให้ท่านมา ปะปะ เอ้ยสิพายางไปหา ไปเล่นหน้าแซ่บสบายใจ แม่แม่น้องอยากไปขุดกระปู อยากจับเสียมจกคู่ใหญ่ใหญ่ กุดจีมันอยู่น้ำกองขี้ควาย ไปเฮาไปเล่นเล่นในนา ไปนาไปนาไปนาแม่ไปนาหาปลาคอใหญ่ พอเพิ่นก็ขับรถไถ คอยกับน้องนั่งเล่นสารี ไปนาไปนาไปนาแม่ค่อยพาไปขุดกุดจี หัวหอยมาออมแรงนี่
ตักถือกล่องมาถ่ายเบื้องหลังไง
หูจีโปมสิ่งหลีดแซบลายคอยมักไปนาไปนาไปนาแม่ไปนาหาปลาคอใหญ่
เออมีเบื้องหลังพร้อม
พอเพิ่นก็ขับรถไถ คอยกับน้องนั่งเล่นสารี ไปนาไปนาไปนา
นายกยกยก ยกยกง่ายยกง่าย
แม่ ค่อยพาไป
โยกยัง
พุดจี หัวหอยมาออมแรงนี่ขูดที่โปมดิ่งหลีดแซ่บหลายคอยมักไปนา
เต้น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 คักเลยเต้นเต้นเต้นคัก เต้นคักเลย เออ
เบื้องหลังกัน
โอเคจบ
ครับกันครับครับเบื้องหลังครับ
เอาไป รถไถมานี่ รถไถมานี่ก็ได้
พอเพิ่นจะขับรถไถ คอยกับน้องนั่งเล่น
ถ่ายมา นี่กับกองเสียหลายกับกองเสียหลายหลายวู้อันนาก็มา
สวัสดีค่ะ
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 เออพาไปถ่ายอยู่พัทยาหน่อยไป
สวัสดีค่ะ
ถามอีกถามอีก
สวัสดีค่ะ
เฟรมบอกเฟรม
ไอ้เฟรมแนมกล้อง
อยู่เอาก็ได้อยู่เอาก็ได้หรอก บัวมันก็ค่อยไปพอแล้วจากนี้ไปหอทันทอนได้ เออขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถเด็กๆ
มาขึ้นรถ
เอ้ยจะซื้อถ่ายนะถ่ายเบื้องหลังเลย อยากถ่ายผมได้ก็ถ่าย
ไม่ใช่ใช่กับถ่ายโอ้โห
ถ่ายหน้าเบื้องหลัง เฮ้ยเขา
สวยๆ ไม่ยังรักมาอยู่เบื้องหลังเจ้า บ่สิถ่ายเบื้องหลังแม่สิถ่ายเบื้องหลัง
เอาพี่
ถ้ากันมาอยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวโฟกัส
มันดับไปแล้ว
วันนี้มันดับ
บ๊ายบายค่ะ
มันถ่ายที่มันถ่ายอยู่ นี่เลย
แบบ
มาแล้วมานี่มานี่พี่ ข้าง
ไอ้ไปตัง มาก้าวแล้วนะ
เอาเขาไปเต้นของเขาแล้ว เอาลูกยับไปจับเด็กที่ยับเข้าไปใน เออเอาลูกยับเข้าไป
อ่ะเจ็ดเลือดเจ็ดเลือด
ถ่ายมันมาก
หมดแล้ว เดี๋ยวจะคอยถ่ายไหมว่าให้มันผอมก่อนนี่ ต้องเจ็ด
น่ะ
ไปอยู่กลางที่สองคนอยู่กลาง
แก้ม
คนอยู่กลาง
เออ
มาเข้ามา อันนี้มันก็จะบอกมาอีกทางนึงนวดมาทางนึงนี่ มาทางแก้มก็ได้นี่
ทางแก้ม
เออเสมอกัน
ยืนอยู่หน้านี่
เดี๋ยวนั่งครับเดี๋ยวนั่งครับเดี๋ยวถ่ายไป
มันแก้มมันจะโดนเอามันเบิดกันอยู่บ่นั่น เอ้ยปลามันยืนสูง
วันนี้มันดับ
บ๊ายบายค่ะ
จับเด้อจับน้ำเด้อ
เต้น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 
เออ เต้นเต้น
เอาด้วยหันหน้ามา
หันหน้าไปหากล้องคุณลูก
แม่แม่ อยากไปขุดกระปู อยากจับเสียมโจกผู้ใหญ่ใหญ่ กุดจีมันอยู่น้ำกองขี้ควาย
เอ้าเฮ็ดน้ำมือน้ำแก้มห้องน้ำเฮ็ดมือน้ำ เฮ็ดปากห้องน้ำ
นาไปนาไปนาโยก
เต้นเต้นเออ ห้องน้ำ
อยู่รถไถไปเรื่อยอยู่รถไถไปเรื่อยตักตักอยู่คอยไปเรื่อย
เออเว็บประจำรถ
เออ
รถไป
โอ้ย นาไปนาไป
เอ๊ะ
สูงยกมือสูง ยกมือสูงเออ
ที่โบกติงลีดแซ่บหลาย
มักไปนะ
เออแสดงน้ำลูก
เต้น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 
เต้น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 นี่ล่ะ เต้นหันหน้ามาตั้งแต่ที่จะหันไป
เต้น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 
หันหน้าเต้นนี่นี่ล่ะ
อันนี้เต้น บ๊ายบายเนี่ยลูกบ๊ายบายใส่กล้องหน่อย เออ
เอื้อยเอื้อยที่พอย
หันหน้าหากันหันหน้าหากัน
ไปหน้าไปให้
เต้นหันหน้าหาเนี่ย
เออสีฟ้าอยากไปหา ไปเล่นลาแสนไปใจ แม่แม่น้องอยากไปคุดกับปูอยากจับเสียงโจกผู้ใหญ่ใหญ่ กุดจีมันอยู่น้ำกองขี้ควายไปเฮาไปเล่นเล่นในนา
ไปนะไปนะ
ไปนาแม่ไปนา
แจ๊บมันไปเฮ็ดหนัง
พอใหญ่ พอเพิ่นก็ขับรถไถ คอยกับน้องนางเล่นสาลีไปนาไปนาไปนา
ยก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 มาเร็วเออ
โยกโยก
เออ
โยก
เออคุณมวนนะจ๊ะ
ที่โบกสิ่งหลีดแซ่บหลายไปนาไปนาไปนา แม่ไปนาหาปลาคอใหญ่ พอเพิ่นก็ขับรถไถ คอยกับน้องนางเล่นสาลี ไปนาไปนาไปนา
เออยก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 
ไป พุดจี หัวหอยมาออมแรงนี้ หูที่โบกสิ่งหลีดแซ่บหลายคอยมักไปนา
เอาเต้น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 
เออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
เต้นแห้งเต้นแห้งเออ เก็บเอาภาพคุณแม่ก่อน ภาพหลายว่าภาพแม่เพิ่น
จบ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 จากมือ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 จะบังเยอะอย่าบังเด้อโดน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 ตั้งไว้ จบ ก็ ปวดแขน โอ้ปวดแขนเลย
ครับนี่เป็นการเบื้องหลังถ่ายทำเล็กน้อยครับ
น้องอยากไปขุดกระปู
เอาลูกไทยกันเลยเอา
อยากจับเสียมโจกคู่
เอาเข้ามานั่งอีก
ขุดสีมันอยู่น้ำกองขี้ควายไป
เอาไหมเด้อ
ไปเล่นในนา
เฟรมมาแม่ลูก
มาเตะมาเตะมาเตะเต็ม
เฟรมยับมา มาทางหน้า
เขาจะบอกเรื่อง เอ้ยเอ้ยวัน
ครับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกของเด็กน้อยครับ
เอามือแตะบ่ไล่ไอ้เนี่ยมา
ครับวันนี้ นี่เทปดอนจิก
โยลูกโย โอ้ย มาแย่กันบ่หันเลย
ครับไปเบื้องหลัง
เตะเลยเตะเลยเลย
เด็ดเลยเฟรม
เอ้ยที่พ่อยแม่ไปใส่เพิ่นไปหน้าไปให้ท่านมา ปะปะเอ้ยสิพายางไปหา ไปเล่นหน้าแสนสบายใจ แม่แม่น้องอยากไปขุดกระปู
นี่ครับผู้ปกครองมาให้กำลังใจเด็กหน่อยครับ
ผู้ใหญ่
ผู้ปกครองมาให้กำลังใจเด็กหน่อยมื้อนี้ถ่ายทำวิดีโอมิวสิกไปหน้า ก็ไม่งี้เฒ่า <laughs> นั่งเบื้องหลัง ครับ
เอาก็นั่งเกี่ยวหมาก
เบื้องหลังครับเบื้องครับ
ไป
ผู้เฒ่าให้บรรจิกมาให้ กำลังใจเด็กหน่อย
พอเพิ่นก็ขับรถไถ คอยกับน้องนั่งเล่นสาลี ไปนาไปนาไปนา
น่า เราไปหน้า นี่ครับแม่รัดครับ
หัวหอยมาออมแรงนี่
แม่รัด มาให้กำลังใจลูกชายล่ะคนสองคนมาเลย
แซ่บหลายคอยมักไปนา
ครับมีเบนครับมาให้กำลังใจลูกสาวลาคน <laughs> ครับการถ่ายทำ เบื้องหลังการถ่ายทำครับ
นี่เฮ็ดนี่ที่นี่เอาอย่านั่งที่ละลูก
หยอกกันหยอกกันหยอกกันนี่สองคนหยอกกันนี่หยอกกัน
สวัสดีครับครับ ครับมือกล้องก็แน่นอนครับผู้
หยอกกัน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 นะ
มายืนกลางที่ลูก
ครับสวัสดีครับ ว่าครับวัยรุ่นผู้บ่าวครับ
อาการ
ผู้บ่าวผู้บ่าว ครับรถไทยครับเป็น รุ่นเก่าคือครับเป็นคูบูตาครับรุ่นนี้ มีแต่เหล็กล้วนๆ
ไปเล่น
นะครับ เป็นช่วงบรรยากาศกลางทุ่งครับ
รุนแรงครับรุนแรง
ครับบรรยากาศกลางทุ่งครับ
น้องอยากไปขุดกระปู
ครับนี่ครับบรรยากาศหลังโกดังครับขาโกดังครับนี่ครับโกดัง นี่ครับโกดัง โกดังเซยันเศร้า หลังโกดังครับ ไปเรื่อยๆ นะครับบรรยากาศไปหน้า
เฮ็ดเมื่อนั้น
ไอ้บ้าเขาเป็นเขาอยู่
โอ้ย
ไอ้แฟมยืนเกินจ้าไอ้แฟมตัวหน่อยแฟมยืน
คลิปอยู่ นะครับเราไปสักนี้ก่อนนะครับพ่อกันคลิปหน้ากัน
ไม่ตีเพิ่นหมอ
โอ้ยมาดูสิว่ากินไหนแต่พวกอยู่นี่แต่เช้ายังไม่ได้กินหยังอยู่กันสุดท้ายหนังตายนี่ สากทั้งหลังเลยท่านเหลวโอ้ยกูบ่หักปอดดอก
เดี๋ยวบักขาวมาไหมล่ะ
นางเอกยุบเดียวเอาโจ๊กใส่
สอดไปน้ำนะให้เล็กหน่อยสอดไปน้ำ เฮ็ดแอลน้ำละสูเด้อเฮ็ดแอลดีๆ
เอาไปเลยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหใช่ละ
เบื้องแล้วก็เต้นดีๆเด้อนี่ เจ้าเฮ็ดแอลดีๆเฮ็ดแอลเด่นๆเคยเฮ็ดกินบ่
ไปแล้ว ก็จะสักอันนั้น
เป็นตะเบิ่งอยู่บ่เก้
เดี๋ยวเรื่องฉากเดี๋ยวเรื่อง
เอาบอกนี้มาเข้าฉาก
อะไรนะ
ในมิวสิกอะไร
ไม่ลอยไปเนี่ย เอาเรา2 3 4 5 6 7 8อ้าวน้ำป่าแต่ฝุ่นทอง จำกดป่ามาแล้ว เอาเบิ้งหมายถึงว่าเสียสายถ้าไม่ว่าต้องฉากอันนี้ฉากแรกเห็นป่ะ ถ้าแรกมันเสมอกัน ที่ฉากนี้
เบิ่งเบิ่ง
หัวหน้าเก็บเก็บเก็บจากเต้น เบิ้งดูสิเก็บเก็บเบิ้งดูเก็บ
ไปอาบน้ำก็ยังมาท่าน่ะแต่งตัว
เต้นคือมันเต้น
เพราะว่า คนหัวหลักลูกแก็บก็หนึ่งถึงตรงกูมูนะ
มีตัวรักสองบักแก้วนี่สองคนเป็นตัวรักหมู่เด้อ
ต้องเนื้อตัวนี้
ไม่ยังเนี่ย
นี่ถ้าแม่เจ้าหลังอีกสายผู้ไทยได้แบบว่าเต็มที่เด้อ เต็มที่เต็มที่
เป็นผู้สาวซิบตับหงซิบไหมดู
แต่โอเคละไทยมาโอเค
ซิบตับหงนี่แลบลิ้นหัวยาวเลย แลบลิ้น
ไม่ไป
มาให้ทีมงาน
โอ้ยก็อยากถ่ายวิดีโออยู่
แม่ แม่มาสิ
ออกซอยกันตัว
แม่แต่สินะ
ตาพูดเลย อย่าผมบ่ อีแม่ไปใส่เห็นจากว่าอัน นี่บ่ ไม่ นี่ ไปหน้าหมอนี่ต้องจักได้ว่าอันนี้
ครับครับไปเพศไปเต้นเลย
นี่มีคนปล่อยฟิง
อ๋อ
แลนมาหนีคือตากแดด
อย่าป้าหยุดสักก่อนหยุดสักก่อนหยุด ตั้งหลักสักก่อน แน่นก็อย่าเล่นไม่ได้คิดซะให้จังซี่ เรียนนั่น ฟังพยานบอกพร้อมประสานจังเริ่ม
นี่เป็นคนปล่อยเด้อ เอา3 4 2 4เอา
ไป
เอาปล่อยก่อนเดี๋ยวถอยก่อน ไอ้ทีปล่อยไปก่อนสิปล่อยสิ
โอ้ยมันกลางค่อยๆเล่น
ค่อยแลนที่แลนหัน
แลนกันยังว่าแลนซาซาไม่ไงบอกว่าหาเทศสิคอยได้
บักไป
เบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือเนี่ยเบิ่งมือเนี่ย
เนี่ยที่เพิ่มเงือกจะคอยแบบทหารแลนนั่น
2 3ร้อยมา
ค่อยๆแลนค่อยๆค่อยๆกายอย่าแลนหัน
ปล่อยมาแลนมาแลนมาโลดแลนมาโลด
แลนมัน
อ่ะพอ อ่ะเดี๋ยวสายเอาเรื่องสายก็ได้แล้ว
ไม่ใช่บ้านนี้
จะเกี่ยวใหญ่ใส่นี่
นี่อยู่แกนี่
จับหอดนี่หอดบ่ได้เอา
หอดอยู่
บอกปากกันไป
หอดอยู่หอดอยู่มันจึงมีเพลงมันจึงสิเต้นได้เล็กน้อย มันบ่เต้นแล้วมันเอวแข็ง
มาแม่เรามาเข้าสากกูเฒ่ากูแก่นั่น
นัด อีนัดเข้าสาก
โอ้ยเปล่าย่างแน่
ข้าง
เบิ่งเพิ่นผาอยู่นี่
ฮะกองเชียนครับกองเชียน
พี่เกี่ยวพี่จะมีหา เนาะ ว่า
โอเคแก้ว
เจ้าเจ๊ก็มุกหญ้าบ่ได้กูเห็น
โอ้ทำไทยยังก็ได้อยู่หลังไหมพวกเต้นใส่แล้วมันบอกเต้นหมดล่ะ
นี่เด้ มึงหันก็ไปแถวนี้ได้
เอาอยู่แค่อะไรเขามือกล่องอยู่ใส่ใส่ ก็แค่เต้นอยู่หันคนอยู่ข้างกูเด้อ เดี๋ยวมุมกล่องกัน
เขาก็ยืนอยู่นี่ที่ละ
เออน่ะอ้าวยืนข้างๆนี่ นี่เราต้องไป
นะลงมา
พี่ตัวเตี้ย มดได้
ขึ้นไปสูงขึ้นไปขึ้นไป
แถแบบไม่ใช่บอก เพี้ยเพี้ยเพี้ยเทียบก้าวเนี่ยยืนคู่กัน
เฟมก็มา
เออ
โอ้ย
เอาไป
ไอ้เฟมยืนขึ้นดีๆเต้นดีๆ
อยู่ผีที่ละพวก
ขาก็อ่อน
ยืนดีๆได้แล้วพอเยี่ยนทายนั่น
ขาอ่อน
หันหน้าไปยืนดีๆ
ฉากเดียวทางเดียว ทางที่ฉากงามซองฟ้า
โอ้ยบ่อยากลงน้ำนี่ละ
เอา ขึ้นเลยเฟ้
เอาพวกเจ้ายังเอาไปเอาเต้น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 
เต้นลูกเต้นเต้น
เอาไปนะไปนะไปนะ
ลาไป ลา
ไปนะไปนะก็ยังกับว่าไปเต้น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 
เต้นลุกขึ้น
เต้นไปรถเต้นไปรถ
ไปนะไปนะไปนะ
เต้นเลย
ไปนะไปนะไปนะ
เต้นจ้ะ
กูบ่จัก
เอาเต้นรถเต้นรถไทยยังดื่มเนี่ย
ยกมือขึ้นให้ยังสิ
เต้นคัก เอาโยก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 กันทีเดียวโยกโยกไป
เออโยกแห้งๆเต้นเต้นเออ
โยกลูกโยกโยกโยก
เออเออ เออเออเออ
โยกโยกโยกไป
เออเออโยกโยกโยกซ้าย
เออเออเออ
โยกขึ้นมาเฟม
ขวาซ้ายขวาโยกโยกโยก
เอาเยก โยกโยกโยก
โยกโยกโยก
เออ
เต้นเต้น
ซ้ายขวา
ไทยเฮ็ดดีๆ
เต้นเต้นโยกโยกโยก
ซ้ายขวาโยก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 เอ้าดาวลูกดาว
เดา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 
ดาวดาวดาวเอ้าเอ้าโยกโยกมิ่งโยกโยกโยกเอ้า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 ซ้ายขวาซ้ายขวา
เดาน้ำก็ได้ เอาแบมือแบมือแบมือมาดิแบมือ
แม่เมื่อ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
แบมือหยุดแบมือหยุดเอ้ ย อ้าวโอเคจบ มือเพ่เขาก็โอ้ยดิดดิโอ้ยแต่นี่คือกระไรอยู่ตัวนี่
ครับการถ่ายเบื้องหลัง
เดี๋ยวเพิ่งแล่นไปเดี๋ยวเพิ่งแล่นไป
อย่าเบา
มานี่ก่อนสิพิทายแล่นไปนั่น
ถ้าพยายามจะบีมาตั้ง
จะอยู่นี่ละ
ขา
หลัก
กลับมาอยู่นี่ก่อน
เป้มเป้มอย่าบ้าไปมาบีสักก่อน
มันก็ยาก
มาพี่แกเป็นต้นหัว
ไอ้เป้มคือว่าดื้อก็ไอ้เป้มแล้วสิบ่ได้ไปเลยพัทยาหน่อยเลย
พี่สาวมาพี่สาวสาว เออภาษาอีชุดขายมูชุดขายมู
มาสักก่อนเดี๋ยวให้พเย็นไป
ไปครับไป
อันบักอันนี้มาอยู่นี่ อันนี้แล่นพักกันแดนเบิ่งน้องนะคอยย่างไปนะ
แล่นมาแบบม้วนๆได้แบบม้วนๆก็แล่นมาเรื่อยๆเด้อ
อันนี้มาอยู่นี่
เอาหนึ่งสองสาม
เอาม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 า
ยังขอ
แล้วมาแล้วมาแล้วมา
เดินมาเดินมาเดินมา
เลยครับเลยครับ น้องกองเคียนเข้าไปเลยแล้ว
อันนั้นพระเอกข้างหน้ากระทรวงขี้
ครับไปครับเบื้องหลังของ มิวสิกเพลงครับซีดีครับ
เอา ที่จะรับ
จักมุมกว้างไหนวะ
ไปเกิดเลยบอกแม่มีแก้มลงมา ไปเถอะไปยืน เล่นได้แล้วนี่หันไปยืนกลางตามมือนั่นน่ะ
ที่ไฟแม่ไป
เฟรม
เพิ่นไปหน้าไปให้หันมา ปะปะเอ้สีพาย
มายืนนี่น้ำเมื่อยนี่
ไปเล่นหน้า
มายืนกลางนี่นั่น
ใจ
งานห้องเองต้องอาปาก
แม่แม่น้องอยากไปคุดกระปู อยากจับเสียม